กำลังเปิดน้ำ สำบายดี สำบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องคำกอง channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้คำกองพาทุกคนมาเลาะสวนยามเช้าๆ พี่น้องเนาะ สวนนี่ก็เป็นสวนอีกแปลงหนึ่งที่คำกองได้มารับเพิ่มกะแม่นเนาะ เถ้าแก่เดียวกับแปลงอยู่ในขนำที่คำกองถ่ายคลิปลงก่อนๆ นั่นแหละพี่น้อง คลิปก่อนหน้านี้เนาะ อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งอยู่พี้ อยู่นาขาวัดเนาะ ใกล้ๆ กับโรงเรียนนาขาวัดนี่แหละ ตอนนี้คำกองก็มาแต่เช้าๆ เลย ตะเว็นยังบ่ทันออกพี่น้อง ยังสิมืดๆ อยู่เนาะ หมอกลง เพราะว่าทางนั้นมันสิเป็นเขาพี่น้อง นี่เนาะ มันสิเป็นเขา เฮาก็ได้มาเลาะสวนยามเช้า มาเลาะเบิ่ง เบิ่งโรค เบิ่งท็อป เบิ่งราพี่น้อง มันก็น่าจะบ่มีดอกพี่น้อง เพราะว่าทุเรียนนี่มันเป็นทุเรียน แปลงนี้มันเป็นปี 2 พี่น้องเนาะ ทุเรียนปี 2 เฮา 3-4 มื้อแล้วเฮาบ่ได้มาก็เลยมาเลาะเลียบเบิ่งเนาะ ย้านแบบ ย้านมีเพลี้ย มีท็อปลงเนาะ ถ้ามีเพลี้ยเฮาก็สิได้บอกเถ้าแก่พี่น้องเอ้ย จะถือจะยามาฉีดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย มาเลาะสวนยามเช้าๆ นำกันพี่น้อง ทุเรียนแปลงนี้ก็ประมาณ 100 ต้นพี่น้องเนาะ ทุเรียนแปลงนี้ก็ประมาณอยู่ 100 ต้น เพราะว่าแปลงนี้มันก็บ่ค่อยกว้างปานใดหั้นนะ ถ้าของเขาอยู่ทางหลังนี่เนาะ ทางหลังคำกอง มันสิเป็นคลองอยู่หั่น แล้วก็อยู่ผาคลองผานั้นเนาะ มันสิเป็นของเขาเจ้า ก็ โอ้ กว้างอยู่ของเขาเจ้าเนาะ ประมาณเกือบ 200 พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาเฮ็ดสองแปลงกะพอละพี่น้องเอ้ย เอามาแต่เช้าๆเลย ตั้งแต่ยังมืดๆพอแหละเนาะ มาฮอดก็เลาะเรียบเบิ่ง โซนพอดีเลยพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็ แปลงอยู่ในขนำแหละ ให้สาวบัวไลเปิดน้ำแต่คำกองก็เลยมาจอบ เบิ่งแปลงนี้เนาะ ก็เลยเปลี่ยนกันบัดนี้ ให้สาวบัวไลเปิดน้ำอยู่แปลงขนำคำกองก็เลยมาแปลงนี้แปลงเขาอยู่นี่แหละเนาะ เนื้อที่มันก็ สิเป็นดินเขาในจังหน่อยพี่น้อง มันสิเป็นดินเขาเนี่ย มันสิเป็นเนินเขาไปพุ่น มันสิเป็นเนินเขาไปแนวนั้นเนาะ นี่ก็มันสิเป็นห้วย ห้วยยาวไปพุ่นละ เขาก็บ่แม่นเขาสูงอีหลีหรอก นี่ก็สิเป็นห้วยน้อยไปเนาะห้วยยาวไป พอฝั่งนั้นมันสิเป็นทางนะฝั่งนั้นมันสิเป็นทาง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สบายอยู่พี่น้องมันบ่แม่น เข่าปานใด มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังดอกมาเรียบเบิ่งซื่อๆ อันหลายมื้อละ เฮาบ่ได้มา เนาะ หลายมื้อแล้วเฮาบ่ได้มาเฮาก็เลย มาเลาะเรียบเบิ่ง ต้นทุเรียนกับ ทุเรียนปี2ก็อยู่ในลาวๆนี้ประมาณนี้ มันก็มีต้น น้อยแล้วก็ต้นใหญ่สลับกันไป ยอดกำลังงามเลย ใบกำลังคักพี่น้อง เพราะว่ามันใบอันนั้น ใบเก่ามันล่นนะ ใบเก่ามันล่นแหละ นี่ ใบเก่ามันล่นแหละ มันก็เลยงาม กำลังเปิดน้ำ หลังจากอัน เฒ่าแก่เพิ่นได้เปิดสวิตช์ให้ เปิดน้ำให้แล้วเนาะ คำกองก็เลยได้อัน มาเปิดน้ำต่อเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่า หลายมื้อแล้วบ่ได้อันเปิดน้ำหั่นนะ ก็เลย เปิดน้ำต่อเลย ยังอีกอัน หลายตาอยู่ดอกพี่น้อง ก็หาได้หนึ่งตา สองตา สามตา สี่ตานี้ สี่ตานี้ ทั้งหมดเจ็ดตา ก็ยังอีกสามตาพี่น้องเอ้ยเนาะ หาได้สี่ตา สี่ตายังสามตา เนาะ นี่เราได้มาเปิดน้ำ เปิดน้ำสวนทุเรียน เพราะว่า มันแล้งหลายมื้อแล้วนะ เปิดไปพุ้นละ เพราะว่าตานี้มันสิได้เปิดแต่สองประตูพี่น้อง เพราะว่า มันสิเป็นเนินเขาเนาะ มันสิเป็นเนินเขาขึ้นไป ถ้าเปิดหลายประตูมันก็เฮ็ดให้อัน น้ำบ่แห้ง เนาะ น้ำบ่แห้ง ต้นทำอิฐนี่มันก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ แต่มันสิพุ มันขึ้นเทิงเขาพุ้นเนาะ มันน้ำมันสิบ่แห้งบัดนี้ มันสิแห้งแต่ทางลุ่มนี้ เนาะ เฮาก็เลยได้เปิดแต่สองประตู สองประตูละพอ แล้วก็ เปิดทีละน้อยไปเรื่อยๆ หั้นนะ ถ้าสิขึ้นเทิงพุ้นละ ยับขึ้นเทิงพุ้นละมันสิเปิดได้ ทีละสี่ประตูเนาะ มันสิเปิดได้สี่ประตู อันนี้ครับเปิดได้แต่สองประตู น้ำโคตรแห้งเลย แห้งทางลุ่มดอก ทางเทิง ทางเทิงนี่ นี่ ทางนี้ ทางนี้มันสิเปิดได้อยู่ทีละสี่ประตู นี่ นับเริ่มต้นจากประตูนี้ ก็มาหาประตูนี้ แล้วก็ต่อไปประตูพุ้นเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เปิดได้เป็นข้างนี้ เปิดฝั่งนี้ไปยาวไปพุ้นละ เนาะ เปิดยาวไปพุ้น เปิดได้ทีละสี่ประตู แต่นี้ไปหาสุดพุ้นก็สอง แต่ฝั่งพุ้นมาพี้ก็สอง เนาะ สอง สาม ยังอีกสามประตูพี่น้อง เนาะ ยังอีก 3 ประตู เอาเปิดน้ำแล้วพอละพี่น้อง จึงได้กลับขนำ เปิดน้ำแล้วยังได้กลับเมือขนำเนาะ เพราะว่าอยู่ในขนำก็มื้อนี้สาวบัวไลได้เปิดน้ำไว้ท่าพี่น้อง เปิดน้ำ เพิ่นรับผิดชอบแปลงนั้น คำกองก็เลยมาเปิดแปลงนี้ต่อเลยเนาะ ที่แรกคำกองก็บ่คิดดอกว่าสิได้เปิดน้ำมาเนาะ มาผัด เฒ่าแก่ก็เลยบอกว่า เออ เปิดน้ำเลยว่ะ คำกองก็เปิดต่อเลย แล้วก็ถ้าเปิดน้ำแล้วหมดพอละ ยังได้กลับพี่น้องเนาะ ก็ประมาณ ตอนนี้ก็เวลา 8 โมง 36 นาทีเนาะ ก็ประมาณ 9 โมง 10 โมงพอละ 10 โมง 10 โมงปลายๆ พอละ ยังได้กลับเนาะ ประมาณ 10 โมงปลายๆ พอละ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เลาะสวนแล้วก็ทำงานคือเก่า เปิดน้ำทุเรียนไปเรื่อยๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พบกันในคลิปหน้าเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คำกองเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง สบายดี